สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ อยากให้เพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าวิธีการปลูกผักสวนครัวในกระถางทำยังไงผักถึงจะสวยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะที่สอบถามแนนมาว่าปลูกผักสวนครัวนะคะทำไมผักของเราไม่สวยแล้วก็ไม่ออกดอก ไม่ออกลูกนะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้เป็นพริกหนุ่มนะคะ พริกหนุ่มเป็นพริกที่มีขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่ยาวแบบนี้นะคะ ลูกใหญ่ลูกยาวนะคะ ปลูกง่ายมากทุกคนตอนนี้กำลังออกดอกออกลูกกันเยอะมากเลยนะคะ ลูกของเขาจะห้อยลงข้างล่างนะคะ ดังนั้นถ้าเราไม่สังเกตแล้วก็ไม่เปิดดูที่ใบของเขาจริงๆจะมองไม่เห็นนะคะ อันนี้เขาสวยมากนะคะ มีหลายคนที่ถามแนนมาว่าปลูกผักยังไงนะคะ ผักของเราถึงจะสวยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของผักที่ปลูกลงในกระถางนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าการที่เราจะปลูกผักของเราให้ติดลูกนะคะ ออกดอกสวยๆแบบนี้ เราจะต้องปลูกแล้วก็ มีการปรุงดินก่อนปลูกนะคะ นอกจากนั้น 1 สัปดาห์นะคะแนนจะให้ปุ๋ย ทุกครั้งนะคะ ก็คือให้ปุ๋ยรอบละ 7 วันนะคะ 7-10 วันค่ะ ผักสวนครัวนะคะ สามารถปลูกจำหน่ายได้สวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้แนนปลูกลงในกระถาง 10 นิ้วนะคะ มีหลากหลายค่ะ แล้วก็กลุ่มของผักต่างๆนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ต้นของเขาสูงนะคะ สิ่งที่แนนทำเลยนะ อันนี้เป็นชิโซะแดงนะคะ ชิโซะแดงเห็นไหมคะ นี่คือร่องรอยของการตัดยอดของแนน ก็คือแนนทำการเด็ดยอดออก 1 ต้นนะคะ ถ้าเราไม่ทำการเด็ดยอดออกต้นของเขาจะสูงค่ะ แล้วก็จะติดดอกนะ แต่นี่แนนทำการเด็ดยอดนั่นคือ 1 ต้นออกแขนงนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ เห็นไหมคะ มีถึง 5 แขนงนะคะ สวยมากๆ แล้วน้องก็จะต้นไม่สูงนะคะ กิ่งของเขาเยอะนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะใน1กระถางนะ อันนี้เป็นชิโซะแดงงาเกาหลีนะคะ ส่วนกลุ่มของกระเพรานะคะ โหระพาแมงลักนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาออกพุ่มนะคะ แนนก็จะทำการเด็ดยอดเขานะคะเนี่ยค่ะ ดูว่ามีดอกไหมนะคะ แล้วก็ทำการเด็ดแบบนี้เดินแล้วก็เด็ดนับลงมา 1-2 ใบนะคะ แล้วก็เด็ดทิ้งไปเลยทุกคนไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดน้องไปเลย น้องเขาจะแตกพุ่มสวยนะคะ แล้วก็ จะไม่ออกดอกต้นไม่โทรมนะคะ ดังนั้นผักของเราก็จะได้ทรงพุ่มสวยๆแบบนี้เลย อันนี้กลุ่มของโหระพานะคะ สวยมากๆเลยทุกคน กระเพราแดงกระเพราขาวทำได้หมดเลยนะนี่คือกลุ่มของกระเพราแดงนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือกระเพราแดงลำต้นของเขาจะเป็นสีแดงม่วงนะคะ ส่วนกระเพราขาวนะคะ เห็นไหมคะลำต้นของเขาจะออกเป็นสีขาวเขียวนะคะ ลักษณะใบก็จะคล้ายกันนะ บางคนก็จะชอบกระเพราสีแดงนะ บางคนก็ชอบกระเพราสีเขียวนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้แนนจะมาทำวิธีการดูแลผักสวนครัวสวยๆให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่คือสวนผักสวนครัวในสวนของแนนนะสวน Jidapa นะคะ ตัวนี้เป็นแมงลักทุกคน แมงลักขึ้นแบบนี้แล้วเราก็จะมาตัดยอดแมงลักด้วยนะคะ นี่สวยเลย สำหรับผักอีกตัวหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเป็นผักยอดนิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าแล้งหน้าฝนนี่คือราคาดีมากๆเลย ก็คือกลุ่มของขึ้นช่ายแล้วก็ celery นะคะ ตัวนี้เป็น celery นะคะ ที่แนนทำการปลูกไว้นะในกระถาง 10 นิ้วทุกคน ที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้ใบด้านล่างของเขานะคะมีปัญหาก็คือน้องเริ่มแก่แล้วนะ เวลาที่เราอยากปลูก celery ให้เขามีอายุยืนแล้วก็แตกกอได้ดีก็คือแนะนำเลยว่าให้เก็บไว้เฉพาะใบที่ชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ส่วนใบไหนที่ตกลงด้านล่างที่แก่แล้วเราจะทำการตัดออกแล้วก็เก็บออกค่ะ ผักของเขานะคะก็จะได้แบบว่า สวยงามนะคะ แล้วก็แตกกออยู่กับเราได้ทั้งปีนะคะ เวลาวิธีการเก็บนะคะ ก็จะดึงก็ได้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้เลยทุกคนเนี่ยค่ะ ตรง เวลาที่เราดึงออกมานะคะ ตรงก้านของเขานะคะก็จะหลุดออกมาแบบนี้เป็นวิธีการทำความสะอาดนะคะ เป็นวิธีการทำความสะอาด ต้นผักของเรานะคะ เขาจะได้แบบว่าแทงยอดแทงหน่อขึ้นมาใหม่ให้กอใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวแนนจะดึงออกมาเลย ค่อยๆดึงทีละต้นแบบนี้นะคะ เก็บออกมาได้เลย มีกี่ต้นก็ดึงได้ทุกต้นนะคะ หรือใครจะใช้กรรไกรตัดก็ได้ เพราะว่าถ้าเราตัดแล้วนะคะ ก้านของเขาจะเหี่ยวแล้วก็หลุดออกไปเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากดึงนะคะ แต่ใช้มือดึงก็ได้ นี่ ดึงออกไปเลย เมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่แนนจะนำมาเพื่อปรุงดินก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าปุ๋ยขี้ไก่หมักไบโอแก๊สนะคะทุกคนเป็นปุ๋ยขี้ไก่ล้วนนะคะแนนก็จะมาโรยด้านขอบค่ะ ลักษณะของเนื้อก็จะเป็นเนื้อล้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยเลย โรยด้านขอบนะคะ สวยมาก นี่โรยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำน้องนะคะ ดูนะคะ ก้านของ ขึ้นช่ายเราก็จะขึ้นตรงแบบนี้แล้วสวยนะ แล้วก็ก้านของเขาจะใหญ่ขึ้นค่ะ ก็จะใหญ่ขึ้นเวลาที่เราทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็ดึงอันนี้อันไหนที่ไม่สวยเราก็กดลงด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกได้แบบนี้ค่ะ กดออกเลยนะคะ แล้วแนนก็จะหาภาชนะมาจัดเก็บนะคะทำให้เสร็จทุกต้นเลยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการดูแลผักของเราให้สวยๆกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับกลุ่มของพริกก็เช่นเดียวกันนะคะ พริกของแนนทำไมเขียวสวยนะคะทำยังไงแนนทำให้ดูแล้วนะคะ เราจะเติมปุ๋ยขี้ไก่ทุกสัปดาห์นะคะ สำหรับวิธีการดูแลพริกนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือ เมื่อต้นของเขาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะแนนจะทำการลูดใบออกนะคะ แล้วก็แนนก็จะเติมปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ทุกคนต้นนี้นะคะดูนะคะเนี่ยค่ะ เราทำการลูดใบออกเลยนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดทิ้งนะคะ ลูดใบทิ้งได้เลยค่ะ ให้ต้นของเขาสะอาดนะคะ กิ่งของเขาจากข้างบนจะแตกยอดแล้วก็ออกลูกได้ดีนะคะ อันนี้ลูดทิ้งเลยค่ะ จับใบข้างบนไว้นะคะ แล้วก็ลูดออก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่มาเติมนะคะ จับยอดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดออก นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ใส่ไปเลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็รดน้ำตามนะคะ ใครที่อยากปลูกผักสวยๆนะคะ ลองดูนะคะ เราจะให้ปุ๋ยผักทุกสัปดาห์ค่ะ